ในยามที่ประตูโชว์รูมหรูระดับโลกเปิดออก แสงสีทองสะท้อนประกายจากพื้นกระเบื้องหินอ่อนสีขาวมุก ความเงางามของพื้นราวกับกระจกส่องประกายสะท้อนแสงไฟ VIP จากเพดานลงมายังใจกลางของโชว์รูม ที่นั่น ยืนอยู่คือ รถขุด CAT 395 ปี 2022 สีขาว ที่งดงามราวกับผลงานศิลปะชิ้นเอกแห่งยุคอุตสาหกรรมหนัก ทุกสายตาในห้องต่างจับจ้องไปยังร่างใหญ่ทรงพลังที่ส่องประกายภายใต้แสงไฟ Ultra HD โครงสร้างโลหะอันแข็งแกร่งตัดกับเฉดสีขาวบริสุทธิ์อย่างสง่างาม ราวกับสัญลักษณ์แห่งพลังและความบริสุทธิ์ในเวลาเดียวกัน เสียงดนตรีเบาๆสไตล์ VIP ลอยมาตามอากาศ บรรยากาศภายในห้องเต็มไปด้วยความหรูหราเหนือระดับ พื้นขาวสะอาดสะท้อนเงาของรถขุดอย่างสมบูรณ์แบบ ขณะที่ไฟเลดสีทองอุ่นทองอุ่นไล่ระดับลงมาส่องให้เห็นรายละเอียดทุกมุมของเครื่องจักร จากส่วนแขนขุดที่ยกสูงอย่างมั่นคง ไปจนถึงห้องควบคุมที่ออกแบบด้วยความพิถีพิถัน นี่คือ CAT 395 สุดยอดผลงานจากแคเทอร์พิลลาร์ที่ผสมผสานเทคโนโลยีอัจฉริยะเข้ากับความแข็งแกร่งระดับตำนาน เครื่องยนต์ขนาดมหึมา 543 แรงม้าพร้อมระบบควบคุมอัตโนมัติอันล้ำสมัย ทำให้การทำงานทุกจังหวะเต็มไปด้วยพลัง ความแม่นยำและประสิทธิภาพสูงสุด เสียงเครื่องยนต์เมื่อสตาร์ทไม่ใช่แค่เสียงแต่เป็นซิมโฟนีของพลังที่ก้องกังวานภายในโชว์รูม ภายในห้องควบคุมถูกออกแบบอย่าง VIP เบาะหนังแท้ระดับพรีเมียมหน้าจอควบคุมแบบดิจิทัลขนาดใหญ่ พร้อมระบบสัมผัสและข้อมูลแบบเรียลไทม์ทุกส่วนสะท้อนความใส่ใจในรายละเอียดที่เหนือกว่ารถขุดทั่วไป พื้นโชว์รูมสีขาวสะท้อนตัวเครื่องจนเกิดภาพลวงตาเหมือน CAT 395 ลอยอยู่กลางอากาศ รอบๆมีไฟส่องเฉพาะจุดที่ขับให้สีขาวของเครื่องดูเด่นขึ้นอย่างหรูหราในระดับ 8K Ultra HD ทุกพื้นผิวทุกสันโค้งทุกโลโก้ของ CAT ส่องประกายอย่างคมชัดราวกับภาพยนตร์ระดับโลก ในส่วนด้านหน้า แขนขุดเหล็กขนาดใหญ่ถูกยกขึ้นอย่างสง่างาม แสดงถึงพลังการทำงานที่เหนือระดับ ด้านหลัง ระบบระบายความร้อนและเครื่องยนต์ได้รับการออกแบบให้สมดุลทั้งความแข็งแรงและความเงียบ ด้านซ้ายและขวา โครงสร้างของแทร็กหนาแน่นแข็งแกร่งแต่ยังคงความสวยงามของดีไซน์อุตสาหกรรมระดับพรีเมียม ไฟส่องเฉพาะมุมตกกระทบเงาทำให้เงาสะท้อนของรถบนพื้นขาวดูมีชีวิต แสงไฟ VIP เคลื่อนไหวไปพร้อมเสียงดนตรีสร้างอารมณ์ cinematic ราวกับโชว์เปิดตัวซูเปอร์คาร์ นี่ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องจักร แต่มันคือผลงานศิลปะของพลัง ทุกโค้งทุกสันทุกเส้นของ CAT 395 คือความงามเชิงวิศวกรรมที่ยิ่งใหญ่ ผู้ชมในโชว์รูมต่างหยุดนิ่งเพื่อซึมซับบรรยากาศแห่งความหรูหรา กล้องถ่ายทำระดับ 8K จับภาพรอบตัวรถอย่างละเอียด จากมุมบนมุมต่ำและมุมเฉียงทุกภาพที่ปรากฏบนจอเลดขนาดใหญ่คือความสมบูรณ์แบบของงานออกแบบ พื้นโชว์รูมขาวสะอาดราวกับแผ่นกระจก สะท้อนโลโก้ CAT ที่เปล่งประกายทองบนตัวรถ เสียงบรรยายในห้องดังขึ้นอย่างมั่นใจ CAT 395 รุ่นปี 322 ผสานความแข็งแกร่งเข้ากับความงดงามระดับโลก เทคโนโลยีควบคุมอัจฉริยะทำให้การทำงานของรถขุดนี้แม่นยำในทุกมิลลิเมตร ไม่ว่าจะเป็นงานขุดลึกงานยกหรือการเคลื่อนที่ทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่นและทรงพลัง ห้องโดยสารเก็บเสียงสมบูรณ์ให้ความรู้สึกสบายแม้ในสภาพแวดล้อมการทำงานหนัก ระบบไฟหน้าเลดความสว่างสูงช่วยให้ CAT 395 พร้อมทำงานแม้ในยามค่ำคืน ระบบไฮดรอลิกแบบใหม่เพิ่มแรงดันได้สูงสุดแต่ยังคงความนุ่มนวลในการควบคุม แสงสีขาวบริสุทธิ์ของโชว์รูมกระทบกับโลหะขัดเงาของตัวรถ จนเกิดประกายสะท้อนเหมือนเพชร มันคือการผสมผสานระหว่าง พลังศิลปะเทคโนโลยี ที่หรูหราเกินคำบรรยาย เมื่อไฟในโชว์รูมเริ่มหรี่ลงเสียงดนตรีช้าลง แสงเฉพาะจุดส่องไปยังโลโก้ CAT ที่เปล่งแสงสีทองสว่างเด่น ผู้บรรยายพูดช้าๆอย่างมั่นใจ มากกว่า นี่คือเครื่องจักรที่ไม่ได้สร้างมาเพื่อทำงานเพียงอย่างเดียว แต่เพื่อประกาศเกียรติแห่งความสมบูรณ์แบบของเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ทุกวินาทีในโชว์รูมเต็มไปด้วยความตื่นตา ตื่นใจและความภาคภูมิใจในความยิ่งใหญ่ของแบรนด์แคเทอร์พิลลาร์ แสงไฟเคลื่อนไปช้าๆ รอบตัวรถขุดส่องให้เห็นโลหะสีขาวมุกสะท้อนกับกระจกโชว์รูมราวกับภาพฝัน ผู้ชมต่างยกโทรศัพท์ขึ้นบันทึกช่วงเวลานี้ เพราะนี่คืองานโชว์ระดับ VIP ที่ไม่ใช่แค่การจัดแสดงรถขุด แต่มันคือการประกาศตัวตนของพลังและความหรูหรา และเมื่อเสียงดนตรีสุดท้ายจบลงไฟทั้งหมดดับลงเหลือเพียงโลโก้ CAT 395 ส่องแสงสีทองอยู่กลางความมืดพร้อมเสียงบรรยายประโยคสุดท้ายที่ตราตรึง มากกว่า CAT 395 พลังแห่งอนาคต ที่รวมความงามและเทคโนโลยีไว้ในหนึ่งเดียว จบการพรีเซนต์โชว์รูมหรูระดับ VIP หนึ่งในประสบการณ์ที่เหนือคำบรรยายของปี 2022 ในยามที่ประตูโชว์รูมหรูระดับโลกเปิดออกแสงสีทองสะท้อนประกายจากพื้นกระเบื้องหินอ่อนสีขาวมุก ความเงางามของพื้นราวกับกระจกส่องประกายสะท้อนแสงไฟ VIP จากเพดานลงมายังใจกลางของโชว์รูม ที่นั่น ยืนอยู่คือ รถขุด CAT 395 ปี 2022 สีขาว ที่งดงามราวกับผลงานศิลปะชิ้นเอกแห่งยุคอุตสาหกรรมหนัก ทุกสายตาในห้องต่างจับจ้องไปยังร่างใหญ่ทรงพลังที่ส่องประกายภายใต้แสงไฟ Ultra HD โครงสร้างโลหะอันแข็งแกร่งตัดกับเฉดสีขาวบริสุทธิ์อย่างสง่างาม ราวกับสัญลักษณ์แห่งพลังและความบริสุทธิ์ในเวลาเดียวกัน เสียงดนตรีเบาๆสไตล์ VIP ลอยมาตามอากาศ บรรยากาศภายในห้องเต็มไปด้วยความหรูหราเหนือระดับ พื้นขาวสะอาดสะท้อนเงาของรถขุดอย่างสมบูรณ์แบบ ขณะที่ไฟเลดสีทองอุ่นไล่ระดับลงมาส่องให้เห็นรายละเอียดทุกมุมของเครื่องจักร จากส่วนแขนขุดที่ยกสูงอย่างมั่นคง ไปจนถึงห้องควบคุมที่ออกแบบด้วยความพิถีพิถัน นี่คือ CAT 395 สุดยอดผลงานจาก Caterpillar ที่ผสมผสานเทคโนโลยีอัจฉริยะเข้ากับความแข็งแกร่งระดับตำนาน เครื่องยนต์ขนาดมหึมา 543 แรงม้าพร้อมระบบควบคุมอัตโนมัติอันล้ำสมัย ทำให้การทำงานทุกจังหวะเต็มไปด้วยพลัง ความแม่นยำและประสิทธิภาพสูงสุด เสียงเครื่องยนต์เมื่อสตาร์ทไม่ใช่แค่เสียงแต่เป็นซิมโฟนีของพลังที่ก้องกังวานภายในโชว์รูม ภายในห้องควบคุมถูกออกแบบอย่าง VIP เบาะหนังแท้ระดับพรีเมียมหน้าจอควบคุมแบบดิจิทัลขนาดใหญ่ พร้อมระบบสัมผัสและข้อมูลแบบเรียลไทม์ทุกส่วนสะท้อนความใส่ใจในรายละเอียดที่เหนือกว่ารถขุดทั่วไป พื้นโชว์รูมสีขาวสะท้อนตัวเครื่องจนเกิดภาพลวงตาเหมือน CAT 395 ลอยอยู่กลางอากาศ รอบๆมีไฟส่องเฉพาะจุดที่ขับให้สีขาวของเครื่องดูเด่นขึ้นอย่างหรูหราในระดับ 8K Ultra HD ทุกพื้นผิวทุกสันโค้งทุกโลโก้ของ CAT ส่องประกายอย่างคมชัดราวกับภาพยนตร์ระดับโลก